กลับเข้าสู่รายการสถานีประชาชนนะคะในช่วงของสถานีงานเข้าค่ะ วันนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราจะพาไปดูความสามารถของผู้ที่เขาชื่นชอบทางด้านศิลปะ แล้วก็นำความรู้ความสามารถด้านศิลปะมาสร้างมูลค่าให้ในอาชีพของเขานะคะก็คืออาชีพเพนท์รองเท้าค่ะ มีผู้ที่มีความสามารถนะคะด้านศิลปะที่จังหวัดชลบุรีท่านหนึ่งนะคะ สามารถเพ้นท์รองเท้าเป็นลวดลายที่สวยงามสีสันสดใส เพิ่มมูลค่านะคะทำให้รองเท้าของเขาเนี่ยนะคะกลายเป็นโอท็อป4ดาวของจังหวัดชลบุรีทีเดียวค่ะ เราจะไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากผู้สื่อข่าวของเราคุณนิตยากีรติเสริมศิลป์เลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงสถานีงานเข้าวันนี้ค่ะดิฉันอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะดิฉันก็มาเดินเล่นบริเวณชายหาดแห่งนี้ เห็นมีคนเก็บหอยเก็บปูอยู่บริเวณนี้ แต่รู้สึกว่าขณะนี้งานจะเข้าปุ๋ยแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ารองเท้าที่ใส่มาค่อนข้างที่จะไม่เหมาะสมกับการเดินเล่นในชายหาดเลย เดี๋ยวปุ๋ยจะไปเลือกซื้อที่ตลาดก่อนนะคะ โอ้โห ดูมีลวดลายมากๆเลยนะคะสำหรับร้าน อุ้ย
ครับ
มี paint โต๊ะ paint เก้าอี้ paint อุปกรณ์ต่างๆ มากมายเลยนะคะ โอ้โห อย่างตะกร้านี่ก็ paint ได้
ครับ
ค่ะ
paint ได้แล้วก็เป็น decoupage ก็ได้ครับ
อย่างรองเท้าที่เราเห็นนี่ก็มีหลากหลายลวดลาย
ครับ
มีลายอะไรมั่งนะคะ
ก็มีพวกการ์ตูนปลาแล้วก็ดอกไม้กราฟิก แล้วแต่ลูกค้าสั่งครับ
ค่ะ โอ้โห เห็นเยอะแยะมากมายขนาดนี้ ที่มาที่ไปทำไมถึงได้มาจับทำเรื่องนี้ได้คะ
ก็เป็นคนชอบ รองเท้าที่ไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ พอรู้ว่าสีนี้ใช้แล้วก็ซักได้ก็เลยลองเริ่มทำใส่เองก่อน
ค่ะ
แล้วก็ เริ่มค่อยๆขายตามตลาดนัด จนได้เข้ามาโอท็อปครับ
ทำมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ประมาณ9ปีครับ
9 ปี อย่างวิธีการอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องเริ่มจากทำยังไงก่อนนะคะ
ก็คือต้องร่างด้วยดินสอก่อนแล้วเราก็ เก็บรายละเอียดทีหลังครับ
ต้องใช้ดินสอร่างก่อน
ใช่
อย่างรูปที่เราวาดนี่อะไรคะเนี่ย
อันนี้ปลาคาร์ฟครับ
ปลาคาร์ฟ อย่างเทคนิคการวาดมันต่างจากเขียนยังไงบ้างคะ
ก็คือรองเท้ามัน ไม่ได้เป็นพื้นผิวที่เรียบ เวลาร่างมันก็ต้องแบบส่วนเว้าส่วนโค้งจะยากกว่า พอเราอันนี้มันเป็นรองเท้าดำเราก็ต้องลองขาวก่อน เพื่อจะได้ให้สีขึ้น จากนั้นเราก็ ซอฟสีครับ
อย่างสีที่เราใช้สีอะไรคะ
เป็นสีอะคริลิกครับ อะคริลิกก็คือเป็นสีสำหรับงาน paint ผ้าโดยเฉพาะอยู่แล้ว
คือกันน้ำได้อย่างนั้นใช่ไหมคะ
กันน้ำได้ซักได้ปกติครับ
ใช้เวลาคู่หนึ่งนี่นานไหมคะ
คู่หนึ่งไม่ต่ำกว่าชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงครับแล้วแต่ลาย อยู่ที่ความยากง่ายเหมือน พื้นดำมันก็จะใช้เวลาเยอะขึ้นเพราะว่าเราต้องลองขาวคือ หลักๆของ งานจะยากตรงตัดเส้นนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้พู่กันเบอร์เล็ก สิ่งสำคัญคือตัดเส้นถ้าตัดไม่ดีก็เบี้ยวไม่สวย
ตอนนั้นอะไรเป็นแรงบันดาลใจพี่คะถึงได้แบบมาหยิบรองเท้าได้ในช่วงวินาทีนั้นถึงมาทำกับรองเท้า
มันเหมือนเป็นความชอบส่วนตัวครับเพราะว่าเรา เมื่อก่อนก็ต้องขึ้นไปกรุงเทพสะพานพุทธ ไปหารองเท้าที่แบบไม่เหมือนใคร จากนั้น ก็ถ้าเราสามารถเลือกลายเองได้ทำเองได้เราก็เลยลองทำดู
ลูกค้าส่วนใหญ่น่าจะเป็นวัยรุ่นใช่ไหมคะม.2 ม.3 ประถมอย่างนี้หรือเปล่าคะเห็นลายการ์ตูนอย่างเงี้ย
ก็ไม่เสมอไปครับส่วนมาก40ขึ้นครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ
ตอนแรกเข้าใจว่าวัยรุ่น
เพราะว่าวัยรุ่นชอบแต่ว่าบางทีเขาอาจไม่มีกำลังซื้อถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่มาแต่ ถ้าผู้ใหญ่ส่วนมากจะชอบ เยอะเหมือนกัน
ก็ส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าก็เป็น
พวก
สี
ป้าป้าเยอะครับ
ป้าๆเยอะนะคะโอ้โหก็นึกว่าจะเป็นวัยรุ่นนะคะ
ครับ
แล้วอย่างนี้มีคนมาสั่งบ้างไหมคะสินค้าแบบนี้สั่งส่วนตัว
มีครับบางทีก็โทรมาสั่งเพราะว่าลูกค้าประจำเยอะเหมือนกันครับ อย่างไปเปิดบูธที่เมืองทองก็จะมีออเดอร์กลับมาเยอะ
เข้าสู่โอท็อปได้ยังไงคะ
ก็คือมีคนมาแนะนำว่าทำลองไปเข้าดู ปีแรกก็เริ่มลองไปคัดสรรดู
ค่ะ
ครั้งแรกก็ได้2 ดาว ปีที่2ก็ดาวก็เพิ่มขึ้น3 ดาว จนปัจจุบัน4 ดาวครับ
แต่ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านเห็นลวดลายแบบนี้อยากจะมาเรียนด้วยเนี่ยที่นี่รับสอนไหมคะ
รับครับ
ต้องทำยังไงคะ
ก็คือโรงเรียนก็จะมีคอร์สละ 3,000 ก็จะมี3ชิ้นงานก็คือเสื้อรองเท้า กระเป๋า ก็คือพร้อมอุปกรณ์ทุกอย่าง ก็คือ1ครั้งก็จะได้1ชิ้นงานกลับไป
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะสนใจอาชีพลักษณะนี้นะคะก็สามารถติดต่อกลับมาได้นะคะเพื่อที่จะไปฝึกฝนและนำไปเรียนรู้ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะปุ๋ยก็ได้รองเท้าสวยๆอย่างรองเท้าปลาคาร์ฟนี้เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อสำหรับเอาไปเดินที่ชายหาดนะคะและวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ศิลปชัยเป็นอย่างมากที่ให้ข้อมูลแนะนำอาชีพสำหรับคุณผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ได้มาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับรองเท้าเพ้นท์สวยๆคู่นี้นะคะ ที่เหมาะสำหรับการเดินชายหาดเป็นอย่างมากค่ะปุ๋ยขอใส่รองเท้าเพื่อไปเดินเล่นที่ชายหาดก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ปุ๋ยต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะช่วงของสถานีงานเข้านะคะ เราสามารถใช้ฝีมือของเราไปเพิ่มมูลค่าได้ด้วยน้องหญิงเดี๋ยวรองเท้าต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว ดูจืดไปเลยในทันทีนะคะแต่ว่าเราจะซื้อมาใส่ได้เหรอคะในเมื่อเขาบอก
ใช่ค่ะ